มิว นิษฐาไฮโซเซนต์แกะกล่องรับขวัญน้องมาริน กองพะเนินเต็มบ้าน พี่ๆจัดหนักจัดเต็มมาก กลายเป็นคุณพ่อคุณแม่มือใหม่เต็มตัวไปเรียบร้อยแล้วสำหรับคุณแม่มิว นิษฐา ที่ตอนนี้มีเบบีสุดน่ารักน้องมารินมาเป็นโซ่ทองคล้องใจ โดยทั้งคู่มีการอัปเดตภาพของลูกสาว ให้ได้ชมผ่านทาง อินสตาแกรม และ YouTube เป็นระยะ แค่นี้ก็ทำเอาพี่ๆชาวเน็ตหลงจะแย่แล้ว ล่าสุดมิว นิษฐาและไฮโซเซนต์เผยคลิปใหม่ผ่านทาง YouTube มิว นิษฐา ซึ่งคลิปนี้เป็นภารกิจแกะของขวัญที่พี่ๆเพื่อนๆในวงการ และญาติพี่น้องส่งมารับขวัญหลานกันแบบจัดหนักจัดเต็ม จนพื้นที่ในบ้านกองพะเนินไปด้วยของขวัญมากมาย โดยของขวัญมีตั้งแต่ขนม อาหาร ช่อดอกไม้ เสื้อผ้า ช้อนกินข้าวเบบี ตุ๊กตา ไปจนถึงหนังสือนิทาน อีกทั้งของบางชิ้นมาจากแบรนด์ดัง ซึ่งคุณพ่อก็เตรียมตัวจะไปหาซื้อมาใส่ให้เข้ากับลูกสาว และคุณแม่ก็ไม่ยอมน้อยหน้าเหมือนกัน สำหรับเรื่องการเลี้ยงลูก มิว นิษฐาเผยว่าช่วงอาทิตย์แรกหนักสุด เพราะไม่รู้ว่าลูกร้องแบบนี้ต้องการอะไร แต่พอผ่านไปสองอาทิตย์ก็เริ่มเข้าที่ เริ่มจับได้ว่าทุกๆสามชั่วโมง ลูกจะต้องตื่น ต้องไปให้นมและเปลี่ยนผ้าอ้อม หลังจากกินเสร็จน้องมารินก็หลับสบาย